เสาวรสกับน้ำตาลเคี่ยวอ่ะเออแบบ
ตาลโตนดเคี่ยว
คือดีอ่ะ <laughs> บอกตรงๆ
คนกินก็ happy
happy
Number หนึ่งสี่สามเนี่ยก็จะเป็นบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ก็เลี้ยวเข้ามา บางครั้งมาก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่ค่ะบางทีก็ออกมาแบบเก็บบ้านอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ กินโกโก้ลาวาครีมชีส
ในเมนูแนะนำที่นอกจากเมนูที่เห็นนะคะจะเป็นโยเกิร์ตเสาวรสค่ะ
อ๋อโยเกิร์ตเสาวรส
แล้วก็มีอ่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ไม้เขาจองไม้เขาจอง
ไม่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 
<laughs> เขาทำหน้าแบบ
โยเกิร์ตเสาวรสนะคะมีชาพีชนะคะครีมชีสแล้วก็มีเอ่อที่เป็นอเมริกาโน่ใส่ฟองนม
อ๋อ
อ่าแล้วก็มี dirty ค่ะ
โอเคงั้นของผมอะไรนะอันแรกสุดเลยคืออะไรนะ
เอาอะไรดี
เสาวรสโยเกิร์ต
เสาวรสโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ได้ค่ะ
เราจะแย่งนาย
เมื่อกี้มีชาพีชใส่ฟองนมอะไรใช่ไหมคะเอาเอาอันนั้นก็ได้
ใช่ค่ะเป็นชาพีชครีมชีสค่ะ
อ่าใช่ค่ะชาพีชครีมชีส
หนูเอาไอ้นี่ดีกว่าค่ะ โนโนดเย็นค่ะ
น่า อันนี้เรามีเสาวรสโซดา ค่ะแล้วก็มีของบีเป็นโยเกิร์ตเสาวรสแล้วก็ของไมค์เป็นอเมริกาโน่ตโนดแล้วก็ของพี่เป็นชาพีชแล้วก็ ครีมชีสอยู่ด้านบนนะคะชาพีชครีมชีส มันเป็นชาพีชแบบมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงอะแล้วครีมชีสข้างบนเขามันจะเหมือนลักษณะคล้ายๆโยเกิร์ต อืม
อิจฉา
ให้น้องเถอะ
หน้าแบบ
เป็นความเปรี้ยวตัดกับความหวานแล้วมันมีความหอมเหมือน
เสาวรสสด
ของของซอสอ่ะกับสับปะรดสดอ่ะสดชื่นผสมกับ
อ๋อซอส
หวานกลมกล่อมอ่ะเข้าใจไหมเออแล้วมันแบบมันดี
อ่ะ
ดีดี
ปกติเรากินสับปะรดเรากินกับอะไรเรากินกับเกลือใช่ไหมอ่าอันนี้เปลี่ยนแนวมั่งกินกับตัวตัวซอสตัวนี้
อันนี้มันแบบมันกลมไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันมีความหอม
เออแบบเออเออคือมัน
นิดๆของมันนะใช่ไหมอืม
คือดีดีแบบดีอ่ะถ้าเกิดพี่เขาทำเป็นแบบจานเล็กๆแยกขายอ่ะน่าจะ
แยกขาย
work คือถ้าเกิดอยากกินบอกบาริสต้าเลยค่ะว่าแบบเสาวรสกับน้ำตาลเคี่ยวอ่ะเออ
น้ำตาลโตนดเคี่ยว
อ่า
แบบคือดีอ่ะ <laughs> บอกตรงๆ
คนกินก็ happy
happy
โยเกิร์ตผสมสวรสคิดรสชาติออกไหม มันจะมี
มันเป็นโยเกิร์ตหวานหรือโยเกิร์ตเปรี้ยว
โยเกิร์ตเปรี้ยวผสมสับปะรดเปรี้ยวแต่มันเขาเรียกอะไรมันเปรี้ยวไปคนละทางกันนะแต่ว่าพอมันผสมกันแล้วมันจะแบบ
อืม อืม
อร่อยอ่ะอ่ามีความ
อืมอืม สำหรับคนชอบกินเปรี้ยวไหม
ใช่สำหรับคนชอบกินเปรี้ยวนี่แหละ
ถ้าคนไม่ไม่ไม่กินเปรี้ยวก็อาจจะแบบเปรี้ยวไปอย่างนี้ใช่ไหม
texture จากคอนเฟกแล้วก็มีธัญพืชด้วยนะแล้วเหมือนในนี้จะมี
ลูก
ซอสอยู่ด้วย
เสาวรสโซดาครับ ชอบครับเปรี้ยวๆเค็ม
อืมมันเค็มด้วย
เค็มๆด้วย
ๆเค็มๆด้วยซูซ่าซูซ่า
ดูดี
สุสานสุสาน
<laughs> น่าจะเปรี้ยวจริงๆ
คือ
ชอบชอบ
ตากล้องเป็นคนที่ไม่สันทัดทานเปรี้ยวแต่ก็ชอบทานเสาวรส
ใช่
กาแฟไม่ขมแล้วก็ตะโนดที่ใส่มันไม่ใช่น้ำตาลสดอะค่ะมันเป็นน้ำตาลที่เคี่ยวมาระดับหนึ่งเป็นแบบเหมือนกึ่งไซรัปอะแล้วก็รสชาติไม่หวานมากสำหรับคนไม่ทานหวานอะสั่งได้เลยอันเนี้ยคือไม่หวานโดยรวมโอเคนะอร่อยอะ
กิน แต่ว่าชามันจะจืดแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าไม่ใช่คนเพชรบุรีมาก็จะปลอดภัย
ใช่
อีกแล้วเพราะว่าจะไม่หวานจัดนะคะร้านร้านที่เพชรบุรีถ้าเกิดคนไม่ใช่คนท้องถิ่นเพชรบุรีอ่ะถ้าเกิดว่ามากินร้านเครื่องดื่มเพชรบุรีเงี้ยต้องระวังบางทีต้องแบบบอกเขานิดนึงว่าแบบเบรกหวานนิดนึงเพราะโดยพื้นฐานคนเพชรบุรีหลายคนกินหวานทานหวานนิดนึงใช่ต้องแบบระวังแต่ว่าถ้าเกิดร้านนี้นะคะก็โอเคไม่หวานร้านนี้ตาม
อ่า ทานหวานอืม
จี พี เอส มาเจอคือถ้าบอกเส้นทางบางทีไม่ใช่คนท้องถิ่นหรือแบบว่าไม่ได้อยู่แถวเนี้ยก็จะยากมันจะถนนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะตาม
ใช่
จี พี เอส เข้ามามาเรื่อยๆเขามีป้ายตั้งแต่ปากทางนะเข้ามาง่ายมากใช่เอาจริงๆคือเราไม่เคยมาข้างหลังเลย <laughs> โอ้ยนี่มีป้ายน่ารัก cute cute ข้างหลังเขามีมุมสวยๆเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยได้มาแต่คราวที่แล้วที่มาเขายังไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนี้นะชอบความไม่นี่นะแบบเนี่ยมันดูแบบมันมันเป็นแบบไม้เหมือนแบบผุแล้วอะแล้วก็แบบเออเอามาใช้มันดูไม่เนี้ยบอะดูความผุพังที่มันพอดีดีจังเลยอะ
Control out Hold on in life. You want a lost sky. We like first time. If you know what's good for you. It's going up, it's going up, it's going up now. It's going up.
ของร้านกลับบ้านนะคะ คือเพียงท่านซื้อเครื่องดื่มจากร้านนี้ท่านจะได้บริจาคเป็นเงิน ห้า สตางค์ให้กับมูลนิธิโลกสีเขียวในทุกๆแก้วที่เราสั่ง เขาจะบริจาค ห้า สตางค์ก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญ ทุกคนที่เคยมาร้านนี้นะคะ เราได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เย้
If you know this time for you.